สวัสดีครับ ก็ หลังจากที่เจ๋งขโมยล้อผมไปนะฮะ ผมก็ต้องตามหาล้อใหม่ หามาหลายวันมาก เซียนมาก เจอทั้งแบบ โหหลายหลายเจอคนขายล้อหลายรูปแบบ ก็ตอนนี้ได้ล้อที่ถูกใจแล้ว เดี๋ยวพาไปดูก่อน เดี๋ยวให้บังพาไปนะฮะ เพราะว่าถ้าไปเองเสียค่าน้ำมันนะ ไปกับบังฟรี
เสียเหมือนเดิม
อะไรบังแค่นี้มึงเก็บตังค์หัววะ ฮะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
รังสิตไง
รังสิตตั้งกว้าง
โอ้โหรังสิตเป็นอย่างวะ โอเคฮะเจอกันอีกทีที่นู่นเลย อ่าถึงแล้วเดี๋ยวไปดูล้อกันบังมึงถ่ายด้วย ไฟไฟสันทัดวะ โอ้โทษทีพี่งานแค่สิบกว่าโยชน์
ดูก่อนพี่
โอ้ยหมดมาดูของเดียวเองเหรอ
ดู
แม่งไม่ของ
เก็บไปสองชุดแล้วครับพี่
ดูก่อนบ้าง แกบอกสวยมากมีรอยนิดเดียว
มีรอยล้อเดียวไหม ล้อไหนวะกู
ล้อซ้าย ล้อหน้าซ้าย
แล้วพี่มีอะไรห่อให้ผมเหรอ
พี่บอกล้อเล่น
มีอยู่มีอยู่
โอ้โห
ไม่รอยอะล้อเล่น
อันนี้น่ะอันอันนี้ไหมที่เขาว่ามีรอย
ล้อไหนวะ
หน้าซ้ายก็ฝั่งนั้นเรานู้นเลย
เนี่ย อันนี้นี่ที่เขาถ่ายให้ดู
สวยจัด
แต่สวยจริง
อืมเนี่ย ตรงนี้มี
พวกนี้ออกอยู่แล้วเนอะ
ออกไปแล้วครับแต่เนี่ยพี่ที่เขาบอกว่ามีรอยเนี่ย
โหนิดเดียวจริงว่ะ
ซ้ายเนี่ย
ล้อเดียว
มีล้อเดียวพี่ รถเขาไม่เคยได้ขับด้วย
แกบอกแกบอกขายทั้งรถเลยอ่ะ
ตรงนี้เขาจะขายทั้งรถเขาจะขายทั้งรถอยู่แล้วครับ
ใช่ เขาจะขายทั้งรถ
กุญแจรถอยู่ป่ะผมขอดูหน้าห้องเครื่องหน่อยดิ
ได้ได้ได้
เออ
อุ้ยตอนแรกบอกแกว่า
เจรถอยู่ในห้อง
กะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องห้องเครื่องเดิมผมกะซื้อเลยนะเนี่ย
เครื่องเดียว
สรุปพี่ว่าเราต้องกลับไปด้วยไอ้เนี่ย ไม่ใช่ล้อ
จะเอารถหรือจะเอาล้อพี่
พี่ว่าบอกกูเอาหมด
เอาแม่งหมดเลย
อุ้ย
มีก้านถลอกฝากขายหน่อยก้านหน่อยว่ะ
พี่ กิฟเลย
ก้านนี้ลอกว่ะ นี่ด้วยว่ะ โดนอะไรวะเนี่ย แต่มันแต้มได้มันอยู่หลังก้าน เนี่ย มีสะเก็ดนิดหน่อย
รถปีสิบเก้าวิ่งสี่พันโลเองพี่
อืมจะบอกวิ่งแค่สี่พัน
ไม่เคยได้ขับ
แปดสิบเก้า
จอดอยู่เฉยเงี้ยจอดจนแบตหมดไม่กี่ลูกแล้วก็ไม่รู้ ที่ดูเลยครับ
มีล้อนู้นอ่ะเป็นรอยก้าน โอ้ยทำไมเขาแปะตรงนี้ต้องเพจวันนี้ เดี๋ยวนะ
แต่สติ๊กเกอร์เดิม
นี่ไงโอ้โหท้องล้อแม่งลอกว่ะ เฮ้ย ดูวงอื่นนี้ลอกป่ะ
กล้วย ดูช่วยดูนี่
เนี่ยมันลอกแบบนี้กล้วยดูหน่อย
เป็นดวงดวงเป็นเป็นนี่เหรอ
อืม
มันเป็นไร
เนี่ย
มันลอกเป็นสะเก็ดอะ
นี่มีนี้ลอกนี้ลอก
เป็นสเก็ตหิน
ถ้าแค่นี้ยังพอได้ ตรงนี้มันแต้มตรงนี้มันแต้มไม่ได้อะ
นี่ มีรอยนิดหน่อย เป็นสเก็ตหิน
มีป่ะ
ตรงนี้มีรอยน่าจะโดนหินแล้วมั้ง
แต่ก้านอะเยอะก้านเนี่ยต้องแต้มเอาแต่ไม่เท่าไหร่หรอก เอาตรงหลักๆก่อน ยางยังได้อยู่
อันนี้รอยมัน
นี่ไม่น่าออก เยอะอยู่ในนี้ข้างนอก
เออ
นะ ก็หลังจากปรึกษาเพื่อนแล้วนะฮะเราซื้อล้อมือสองนะฮะไม่ได้ซื้อล้อใหม่ ก็มีรอยบ้างตามการใช้งาน แต่ที่ต้องดูดีหน่อยเพราะว่ามันเป็นล้อแท้นะฮะ จ่ายตังค์เลย จ่ายที่ไหนพี่รับตังค์ก่อนนะ จ่ายตังค์กับใคร เงินสด
นับเลยนับเลย
นับก่อนเผื่อเผื่อเกินบางทีอาจจะนับมาผิดไง
เดินก็ได้นะ เดี๋ยว
แต่สีมันเข้มกว่าปีสิบที่เราไปดูนะ
ใช่
ได้สิบมันจะอ่อนกว่า
อืม
ก็
แต่แต่แต่ผมมาดูมาหลายที่นะ
นี่อันนี้คมกว่า คมกว่าเยอะ
เจอล้อปีสิบอะสีลอกน้อยสุดเลยแล้วสวยสุดเลยแต่ว่าแต่ว่าสีมันไม่สวยเท่านี้
ไม่ถ้า ถ้าปีเก่าอาจจะสวย
อืมเนื้อเนื้อมันเนื้อเหมือนเนื้อมันเข้ากันกันกว่าอะไรแบบนี้แต่สีอันนี้มันสวยกว่า แต่อันนั้นเพจแม่งลอกหมดเลยนะ
มาดูไง
อย่างว่าอายุการใช้งานมัน
ไม่มันไม่เหลือ กี่ปีแล้วอ่ะ
สุดท้ายก็จบที่เราแท้ทั้งหมด
ต้องโดนต้องโดน
ของมันต้องมี
พี่เขานั่งร้องแต่ห้าโมงเย็น
จริง
จริงด้วยจริงด้วย
จริงด้วย
จริงด้วย
แสนนึงครับ
ครบนะพี่นะ
หมดเช็คอ่ะ
ไม่เกินสักใบสองใบเลย นับมาดิ
นับเกิน
นับมาดิ ก็ผมซื้อล้อไปแล้วนะรถก็จะราคาลง คันนี้เขาขายอยู่เท่าไหร่วะ ขายเขาเลยเผื่อได้ค่าคอมได้มาคืนค่าล้อกูหน่อย
อืม
คันนี้พี่เขาเปิดไว้อยู่หกแสนเก้า หกเก้าใช่ไหม หกเก้าซื้อล้อไปแล้วแสนหนึ่งก็เหลือห้าเก้า
อืม อืม
ใครหารถอยู่ห้าเก้าสภาพนี้ดูเบรกเลยโอ้โหคุ้มแล้ว
โอ้จะเบรก
เบรกก็เป็นแสนแล้ว
ใช่
ถูกป่ะ
เอา
เบรกโช้ค
โลสี่ต้น
โอ้ย
ดูเลย
เท่ากับเหมือนซื้อถ้าถ้าถ้าตัดเบรกออกเหมือนซื้อรถแค่ประมาณสี่แสนเอง
จากสอง
สี่แสน
สี่แสนกว่าบาทเองอะ
ใช่แล้วดูห้องเครื่องสิ
เอาดูห้องเครื่องดูห้องเครื่อง
เปิดแล้ว
<coughs> ดูสิ
อ่า โอ้ยเย็ดแค่ห้องเครื่องนี้ก็เป็นแสนแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยตกใจอีกแล้ว
เอช พี ดี
เสียงอะไรหล่นไม่ได้เลยตกใจหมดเลย
เอช พี ดี ทั้งชุด
เอพีดีแมงซังด้วยนี่แมงซังโอ้ยชิ้นหนึ่งหลายพันนะนี่ก็แมงซังดูดิ
มีแมงซังด้วย
นู่นอีกแผ่นปิด นี่เฉพาะแมงซังเนี่ยหลายหมื่นนะ
อืม
ดูอินเตอร์ครับ
อินเตอร์อีกโอ้ยอินเตอร์แท้นะ
เจออะไร
ก่อน
เจอแท้ครับไม่เปิดอย่างนี้เลยก็ได้พี่
โอ้ย
เฉพาะอินเตอร์อินเตอร์นี่ไม่ต่ำกว่ากี่หมื่นวะเนี่ยสามสี่หมื่นนะรวมทั้งชุดเนี่ย
บริดบิด แพง เขาอ่านว่าบิดหรอ
โอ้ยดูคอยดีซื้อเถอะครับซื้อเถอะอยากได้ค่าล้อคืนสักหน่อยหนึ่ง เฮ้ยจะสวยว่ะ
เนียนกิฟเลย
โหดูดิเฮีย
เครื่องแห้งจัด
ยังรอ
พี่โทรพี่ถ่าย
เอาไว้ง่ายคันนี้เหมือนซื้อป้ายแดงรถวิ่ง สี่พัน โลเองถูกป่ะ
อืมใช่
รถปีอะไรนะพี่
ปีสิบเก้า
ปีสิบ
สิบแปดสิบเก้าประมาณนี้แหละประมาณนี้
สิบแปดสิบเก้าแล้วนะเนาะ โหวิ่ง สี่พัน โลโคตรสุดดูดินี่
แปดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
โถใหม่จัด
แถมได้ไหมเนี่ยซื้อล้อแถมอันนี้ไหมเนี่ย
บางคันเก็บห้องเครื่องขนาดนี้ไม่เหลือแล้วนะ
สุดว่ะ เออนี่เขายังเก็บไว้โคตรสุดขนาดเปิดอันนี้ได้นะ
อืม
นี่ เฮ้ยปีสิบเก้าเนี่ยไฟตัวเนี่ย
ปีสิบเก้า
โอ้โหกระบงกระบอนเต็มจัดเลย เอเลสหน้าหลังน้องไม่บัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เออจริงว่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้บอกว่ารถมันห้าหกแสนเก้าซื้อล้อไปแสนหนึ่งเหลือห้าแสนเก้าตีว่าหกแสนเลย
อืม
เบรกหน้าหลังมึงต้องมีสองแสนแล้วขั้นต่ำอ่ะ
ใช่
เท่าไหร่วะเมื่อกี้เหลือห้าแสนตัดไปสองแสนเหมือนรถเปล่าสามแสนมึงบ้าปะเนี่ย
มีแสนอ่ะ เออสามแสน
หรือกูจะเอาทั้งคันเดียว
โลให้โชค
โชคอีก
เลแท็ก
เอ อาร์ อีกเมนโซล่า โอ้โห
อืม
อย่างสุดรถใหม่จริงมึงดูดิใช้อะไรบ้างนี่ โอ้ยกล่องอย่างหนา โอ้เฟี้ยวว่ะ
รถกิบมากเลย
ไม่ได้ใช้เนี่ยเขาจอดอย่างเดียวเลย
ดูเบาะดูเบาะ
กระจกแถมบอกว่าบัง
ดูไม่เป็น
แต่หนานะ
เพียวใช่ไหม อันนี้เพียว
อืม
แต่ไม่รู้แท้ป่ะดูไม่เป็น
ดูข้างในบ้างดีกว่า โอ้ยเฮียบอกกี่หมื่นเนี่ย
อ่าเลกาโล
ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสามหมื่น
สองสองสามหมื่น
เกินกูว่าเกินสองกูว่าเกินสามหมื่นอะตัวเนี้ย
สภาพนี้มือสองอยู่สองหมื่น
กูจะใหม่มากบัง
สองหมื่นกลาง
ไม่ได้หรอกราคาเนี้ย ไม่ได้หรอกสองหมื่นกลางอะเกิน เกิน ไอ้เหี้ยใหม่จังเลยว่ะรถอะ
ๆมีคอพับด้วย
น่าจะแท้นะ
แท้แท้ไหม
เฮ้ยปื้ดเลยอ่ะ
ดูดไหม
ดูดว่ะ เนี่ยแท้ว่ะ เฮียเซตนี้เป็นแสนแล้ว ไม่ได้เป็นแสนหรอกหลายหมื่นพวกพี่
อืม
เซตนี้หลายหมื่นแล้ว ดูดิ
แล้วรถสะอาดมาก
ไอ้เฮียแล้ววิ่งสี่พันโลมึงเอาไหนมาเก่าวะ เอาไง
คุ้มอ่ะ
พี่
พี่เอาไปตั้งคันดิ
ล้อกับล้อกับรถเอาไป
หกแสน
หกแสนเอาเลย
เออ
เอาปะล่ะ
ขับกลับตอนนี้เลยหกแสน
ลองว่ะ
ถ้าเขาให้พี่เอากลับเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวโทรถามร้านเบรกก่อน เพราะว่าเขาทำเบรกเบรกที่บิลลี่ ขอเวลาแป๊บหนึ่งฮัลโหลครับพี่ แหมทำเสียงตกใจเดี๋ยวพี่เนี่ย แกเปิดทั้งคันมันหกเก้าไงผมก็เลยเออตัดล้อตัดอะไรออกดูที่มันเหลือเท่าไหร่ โอเคพี่ได้ครับขอบคุณมากพี่ ครับครับ
เชีย ตะลึงเลยสัตว์
แพงนะ แพงนะ
ตะลึงเลย
พี่
ครับ
พี่ไอไอไอพวงมาลัยกับคอพับแท้ไหม
แท้หมดเลย
แล้วกระจกข้างอ่ะพี่
กระจกข้างไม่แท้
อ่าแต่ว่า
กระจกข้างแท้อยู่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 บ้านพี่มี
แต่ซูมซูมซูมข้างบนแท้ใช่ป่ะ
ซุ้มแท้ซุ้มแท้หมดเลย
เหรอไอ้คันนี้พี่เปิดทั้งคันอะไรหกเก้าเหรอ
ครับ หกเก้าหมื่นหกแสนเก้า
เหรอ
คุ้มยังไงก็คุ้มครับ
ไม่ไม่ลดแล้วใช่ไหม
ไม่ลดแล้วมันมัน รถดูรถเลยรถรถรถไม่เคยเดินไม่ค่อยได้วิ่งแล้วนะ
ดูอยู่เห็นอยู่
เออ
แต่หกเก้าผมผมไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรไงเออ
นั่นแหละ แต่แต่แต่ถ้าเกิดมองมองมองจริงๆนะถ้าอ้วนผมว่าถ้าเกิดผมผมหรือใครเล่นรถมันก็คุ้มเพราะว่า
ครับพี่ คุ้มคุ้มคุ้ม
รถตัวเนี้ยปีตัวนี้เขาขายห้าแสนแล้วห้าแสนสองห้าแสนสามแล้วรถมือสองอ่ะ
อืม อืม
ปีสิบแปดอ่ะ
อืม
ซูมบนแท้หมดแล้วก็กระจกข้างแท้ก็มีพอดีผมจะถอดใส่ซีวิกไงผมก็เลยสลับมา
อ๋อ
ครับแป้นแท้ แท้หมดเลยแท้หมดช่วงล่างช่วงล่างอ่า สเต็ปสอง เมกโซล่า
อืม อืม
เฟืองท้ายไอ้เต็ททำหมดแล้วทุกอย่างแต่แต่รถไม่เคยวิ่งเวลาไม่เคยวิ่งกระแทกไม่เคยวิ่งหนักไม่เคยวิ่งอะไร
อืม
แค่ขี่แค่แค่ขี่นวดยางธรรมดาเฉยทั่วไป
อืม
อ่ารถแล้วรถทางไกลไม่เคยวิ่งก็คือวิ่งแค่เนี้ยวิ่งไป warm ให้ลูกน้อง warm ไปเฉยช่างอ้วน
เอออืม
ครับก็ไม่รู้จะจอดไว้ทำไมก็เลยต้องขาย
อืม เหรอ
เอาวะ
เออ
ไม่ไม่ได้สักหน่อยอะพี่
ถ้าขายได้ก็ขาย
ไม่ไม่ได้สักหน่อย
โอ้อันนี้ราคาถูกแล้ว
เหรอ ไม่
เออถูกแล้วจริงๆยังไงก็คุ้ม
มันมันต้องหาคน
เบรกก็แสนกว่าแล้ว
มันต้อง
มันต้องหาคนคนที่ชอบเล่นรถถึงก็จะซื้อได้
ใช่ มันต้องหาคนสไตล์นี้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะส่วนมากสไตล์แท้นะคันแม่งก็ไปเล่นสี่ประตูกันใช่ปะล่ะ แม่ง
อ่าใช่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 
แม่งแม่งแม่งก็จะรอจับคู่ยากอย่างเบรกอะถ้าแม่งเป็นสีน้ำเงินแม่งก็จะไปง่ายกว่าดำแต่ว่าถ้าจริงๆดำแม่งมีราคากว่าถูกไหม
นะมันมีราคากว่าคนเล่นก็เล่นดำกว่า
เออแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าคนที่แม่งเล่นไม่ได้ลึกอะแม่งแม่งก็จะเป็นน้ำเงินกันหมด
ใช่ ก็ก็
มันก็เลย
คือน้ำเงินเป็นเป็นสีตลาด
มันต้อง เออเป็นสีตลาดแต่ถ้าคนเล่นลึกแล้วก็อยากต่างก็จะเป็นดำเป็นแดงอะไรของเขาเนอะเนอะ
ใช่ ใช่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 คือเป็นสี limited แล้วกันง่าย
อืม มันก็เตมันก็เลยจะต้องอาจจะต้องรอเนื้อคู่หน่อย
ๆจานแท้นะจานก็แท้เบรกก็แท้หมดเลย
อืม
ไอ้ลี่ลี่เป็นคนใส่ให้ค่าใส่ต้องหมื่นกว่าบาท
คุย
ขาด้วย
โทรคุยกันแล้วเมื่อกี้
เลย
<laughs> โทรคุยกันแล้ว โทรคุยกันแล้วก็เลย
ใช่
คำนวณอยู่เผื่อนึกว่าพี่ลงได้อีกหน่อยจะได้ตัดสดไปเลย ขี้เกียจไปจัดอะไรแบบนี้ไง
โอ้มัน มัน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 ถือในที่ก็ถือว่าไม่แพงมากนะ
เข้าใจเข้าใจ
เออเพราะว่าอ่ะสมมติว่ารถรถมือสองตอนเนี้ยห้าแสนสามที่ผมเช็คเนาะสมมติร้อยแสนหนึ่งก็หกแสนสาม
ไม่ไม่พี่ อันนี้ผมเข้าใจถ้าขายคนอื่นนะแม่งถือว่าคุ้มมากเลยแต่ว่าพอขายผมปุ๊บอะผมไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ว่าผมเห็นแค่ว่ามันคุ้มเฉยๆอะ เอางี้ดีกว่าก็
เออมัน
ก็ก็เดี๋ยวผมแนะนำคนอื่นให้เดี๋ยวผมทำคลิปขายให้แล้วกันคันนี้เนาะเผื่อคนอื่นเขาอยากได้
เออขอบคุณมากขอบคุณมากเพราะว่า
ได้ได้แต่แต่แต่ว่าถ้าผมถ้าผมซื้อเองอะผมอย่างที่บอกแหละผมโหผมก็หลายคันแล้วใช่ไหมล่ะพี่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
เพราะ ใช่ใช่ใช่ก็ไม่รู้ทำไมช่างช่าง
ถ้าซื้อ ซื้อไปก็คงจอดจอดเหมือนพี่อะไรประมาณเนี้ย ก็เลย
แต่ว่าแต่ว่าช่างช่างอ้วนทำแนวคือช่างอ้วนทำเกี่ยวกับรถอ่ะ
ครับพี่ ครับพี่
มันก็ยังไงก็ได้เปรียบ
เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำคลิปเดี๋ยวผมลงขายแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกราคาตามที่พี่บอกไปนั่นแหละ
เออ
ได้เดี๋ยวว่ากันเผื่อพี่จะเผื่อพี่จะให้เครื่องออกกำลังกายผมสักเครื่องนึง
นั่นแหละเพราะว่า ได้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 ไปเลือกเอาเลยที่ร้าน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปหกเก้าแต่ว่าตัดล้อไปแล้วก็เหลือห้าเก้านะผมลงมาห้าเก้านะ
เออ ครับครับแต่รถรถ ครับ เออลงไปเลยห้าเก้า
โอเคพี่
ไม่มีปัญหาแต่ยังไงยังไงยังไงถ้าเกิดคนเล่นรถเหมือนช่างอ้วนมาดูยังไงก็คุ้มนะ
ตามนั้น โอ้ยโคตรคุ้มพี่
ห้องเครื่องก็ก็ก็เป็นแสนแล้วตอนเนี้ย
เข้าใจเข้าใจคุ้ม นี่คนดูอยู่ก็คุ้ม
ยังไงก็คุ้ม
ใช่คุ้มจริง
เออ
ตกลงห้าเก้านะ
ใช่ เออครับผม
แต่ถ้าถ้าถ้าสมมติเปลี่ยนใจเร่งด่วนไงโทรบอกผมเลยนะผมเอาเลยนะ
ช่างอ้วนอยากอยากต่อราคาช่างอ้วนลองต่อมาช่างอ้วนต่อได้เท่าไหร่
โอ้ยเดี๋ยวผม
ต้องต่อมา
ถ้าผมต่อผมต่อเยอะพี่ <laughs> พี่ก็รู้อยู่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวผมลงคลิปก่อนละกัน
ใช่ ครับ
แล้ว
อ่าได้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 ครับขอบคุณมาก
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
โอเคพี่
ครับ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 
ฝากเงินไว้แล้วนะ โอเคพี่ครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเห็นล้อก็โอเคนะ
โอเคพี่โอเคโอเค
ล้อโอเคเรียบร้อย ก็ผมว่าผมว่าตอนนี้ สวยที่สุดแล้วมั้งกับกับของ ก็มีชุดหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่ต่างกันเท่าไหร่
ที่ อืม ได้พี่
ใช่เพราะว่าตอนนี้ผมว่าสวยที่สุดแล้วถ้าถ้าเกิดในอยู่ในเมืองไทยนะ
โอ นี
ของจ่ริง
ล้อล้อล้อตัวนี้เพราะว่ายกเว้นอยู่กับพวกพวกที่คนมีตังค์
เออ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใส่แล้วจอด
อืม
อ่าใส่แล้วจอดพวกที่ใส่กับกับไอ้พวก อาร์ สามสี่ อาร์ สามห้า เงี้ยบางคนเขาก็จอด
อ่า
ก็มีล้ออีกแบบหนึ่ง
อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นเขาจอดอย่างเดียวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้น
ได้พี่ตกลงรถพี่ขายห้าแสนเก้านะ
ครับ ครับผม
โอเคตัดสดดีกว่าเนอะไม่ต้องไปจัดไฟนงไฟแนนซ์นะลำบาก
ครับครับครับ โอ้มันเสียเวลาบางมีคนมาจัดแล้ว
เออเสียบ เอาเหรอ
เดือนที่แล้วมีคนมาจัดแล้วมันไม่ผ่านเพราะว่าตอนนี้โควิดมันเช็ค checker มันเช็คละเอียดไง
โอ้มันเช็คเช็คหนักเช็คหนัก
เออมันเช็คหนักแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเป็นรถซิ่งอย่างเงี้ย
อืม อืมเข้าใจเข้าใจ
เสร็จทีนี้เสร็จปั๊บ
เศรษฐกิจแม่งอย่างนี้ด้วย
มันจะเอาพระเออมันจะเอาพระคือมันขาดอยู่แสนกว่าบาทมันจะเอาพระมาให้ผมผมบอกโอ้ไม่เอาหรอก พระเราไม่นั่งขายบอกที่พระผมราคาขนาดนี้นะพี่เช็คตามท้องตลาดอ่าไปเช็คก็ใช่อยู่แต่ผมอยากได้เงินสดผมไม่ได้เล่นพระ
อืม <laughs> ทำไมเขาไม่เอาพระไปปล่อยแล้วมาซื้อเราวะ
อ้าวถูกไหม เออเขาบอกว่าคุณก็เอาพระมาปล่อยแล้วมาซื้อผมมันโน่นนดูถึงบ้านเลยนะมันอยู่ พุทธมณฑลสายสอง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคิดดูก่อนเผื่อผมเผื่อผมคิดราคาได้เผื่อจะต่อพี่สักนิดหน่อยแล้วก็ถ้ามันโอเคก็ว่ากันไป
แล้วก็ ครับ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 
โอเคพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
งั้นกลับก่อนพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับโทษทีนะ
เจ็บแล้ว
กลับตามไป
รอนานหน่อย
อ่ะ
เอ้า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยลืม โอเคฮะก็ได้ล้อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รถอย่าลืมปิดฝากระโปรงรถนะพี่
ไม่ได้รถเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาอีกรอบหนึ่ง
เออเฮ้ยมึงมึงไปถ่ายใกล้ๆอีกรอบมึงให้เขาเห็นอีกทีดิ
อ๋อรีวิวอีกรอบหนึ่งก็ได้
ห้าแสนเก้าไปดูใกล้ๆ
โอ้ เปิดยางโล
โอ้ยอินเตอร์แท้ว่ะ
คุ้ม คุ้มอินเตอร์
อินเตอร์แท้ว่ะ
อินเตอร์หลายลูกหนึ่งหลายหมื่นนะ
เขาให้กระจกครับแท้ด้วยนะ
กระจกนี่แท้พี่
กระจกซูมแท้
อันกลางแท้แท้
เนี่ยเขาบอกว่าเขาถอดเขาถอดแท้ออกไปอยู่
แท้
อืม
ใช่ครับ
พวงมาลัยแท้คอพับแท้
เบาะเบอร์
แท้ทุกอย่างครับ
อ่าเบาะแท้
ไอ้เหี้ยแม่ง
สติกเกอร์ก็แท้ตรงนี้
ถ้าแม่งมาสี่ประตูกูเอาเองแล้วนะเนี่ย รถไม่ค่อยได้ใช้
ฝา
ฝาหุ้ม
เกียวหรือหุ้ม
หุ้มอากานาด้วย
หุ้มเหรอ
ได้ปะ
ฝาหุ้มเหมือนกันนะ
แหมจะบอกแกห้าแสนก็ไม่กล้าพูดแกถามว่าช่างอ้วนจะต่อเท่าไหร่
อืม
ดูช่วงล่างก่อนพี่
เห็นแล้วดูหมดแล้ว
เนี่ยเบรกหน้าหลัง นี่สีดำ
เฮ้ยไม่มีเบรกมือมั้ง มีมีครับ เบรกมือได้ป่ะ
รถประกัน
โอ้เบรกมือด้วยว่ะ
โอ้สุดเกิน หลายตังค์อะ
แต่งหมดแล้ว
ใหม่เลย
ห้าแสนเก้า
ห้าแสนเก้าท่านผู้ชม
ห้าแสนเก้า
ถ้าไม่ซื้อกูซื้อนะ
เออ
ขอบคุณครับพี่
ครับเดินทางปลอดภัย โอเคฮะก็ได้ล้อแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะกลับร้านแล้วไปใส่ล้อก่อนแล้วก็ ไอ้เฮียอยากได้รถ อยากได้รถห้าแสนเก้าพี่เขาถามว่าช่างอ้วนจะต่อเท่าไหร่ ไม่ ถ้ากูต่อก็คงจะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องให้ล้อชุดหนึ่งด้วยถูกป่ะเขาต้องมีล้อชุดใหม่ให้จะขายอ่ะ ถูกปะล่ะ แต่ว่าคงจะเป็นล้อทั่วไปล้อธรรมดา โห แม่งเอ้ยถอดเบรกออก เบรกเนี่ยแม่งสองแสนกว่าอยู่แล้วอ่ะมีเบรกมือด้วยรถกระบะเนี่ยใส่เบรกดิสหลังแล้วใส่เบรกมือเนี่ยแพงนะแพงไปอีกหลายหมื่นนะ ถ้าสมมติถอดเบรกออกขายเร็วๆเลยแสนห้าแม่งขายได้แน่นอน ถ้าแสนห้าขายได้กล้วยเครื่องคิดเลขนี้เครื่องคิดเลขนี้มึงอะ
ว่ามา
เมื่อวานนี้ก็ซิตี้แฮชแบ็กขายหกแสนเก้า
อ่ะ
ที่มันส่งมาในกลุ่มอ่ะ เอ็นเลสล้อเออกูก็คิดอยู่คิดแล้วคิดอีกไม่ดีกว่า
อ๋อเออเลส เอาไปทำอะไร
เอาห้าแสนเก้า ลบเบรกไปแสนห้าพอ
สี่แสนสี่
ลบเบาะไปสักสามหมื่นเบาะแม่งใหม่จริงอ่ะอย่างกับป้ายแดงเลยเบาะแต่มันเป็นเบาะแต่งนะท่านผู้ชม สวยมากไม่เคยเจอเบาะมือสองไม่ไม่เคยเจอเบาะเลคาโร่สวยขนาดเนี้ย
สี่แสนหนึ่ง
อ่าลบเบาะไปแล้วใช่ไหม
อืม
ลบกระจก ลบกระจกซูม ลบกระจกครับ พร้อมแป้นพร้อมคอพับไปสักสามหมื่น ต้องมีอยู่แล้วมันแพงกว่านี้อยู่แล้ว
ประมาณละ ใช่
สามแสนแปด
โอ้โห
เอ่อลบ
ห้องเครื่อง
โหห้องเครื่องมันเอาออกไม่ได้ดิ
เอาลงไม่ได้
ถูกไหมจริงๆอะห้องเครื่องเขาแต่งไปเป็นแสนนะแต่เราลบไม่ได้เพราะของมันเอาออกไม่ได้
เออ ใช่ อืม
คือขายเลยไม่ได้ เราลบอะไรได้อีก
ฝาท้ายฝาหน้า
โอ้โหเยี่ยมลบทำไมวะ
ก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เราจะเอาอะไรไปใส่แทนได้อะ
มีแต่ช่วงล่างช่วงล่างก็ไม่ได้
ไม่มีแล้วช่วงล่างก็ถอดไม่ได้
อืม
กล่องก็ไม่มีนี่หว่าเนาะ มีวัดบงวัดบูธอะ
เออวันบูทอีกตัวหนึ่ง
วัดบูธของแท้นะขาด้วยก็ต้องมีสี่สามพันนะตีถูกลบไปสามพัน
สามแสนเจ็ดเจ็ดพัน
ยังไงก็คุ้มอ่ะ
มีอะไรอีกวะ
แล้วเครื่องก็ไล่มาหมด
ทำไมกูไม่เจอเบรกเขาก่อนวะ แต่กูคงไม่ใส่สีดำหรอก
มันเกินไป
เฮ้ยเอาน็อตมายังอะ
นะ
น็อตล้ออะ
เอามาแล้ว
มีอะไรอีกวะ แต่รถไม่เหมือนป้ายแดงเลยนะวิ่งสี่พันโล
ยิบ
ใหม่มาก
มีอะไรอีกวะ
ไม่เหลือแล้วนะ
สามแสนแปดได้รถ
ยังไงคุ้ม
หนึ่งจุดเก้า ไล่ข้างเต็มระบบอินเตอร์เนี่ยอย่างน้อยโหเฉพาะตัวใบอินเตอร์ท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่า สองหมื่น แล้วไม่รวมกับอินเตอร์พวกท่อพวกคอยดี
พอ
ตีว่าถอดชุดอินเตอร์ขายแบบโง่ๆเลยมีคนซื้อแน่นอน สองหมื่นห้าพัน แล้วใส่อินเตอร์ธรรมดาไปแทนอ่ะ
สามหมื่นยังซื้อเลยอ่ะ
เออสามหมื่นกูก็ซื้อ
เออ
ตีว่าสองหมื่นห้าพันพอ
เหลือ สามแสนห้าสองพัน
โอ้โห
โอ้โหเฮียรถเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮีย ถูกอย่างขี้
ไอ้อ้วนซื้อมาแล้วถอดของออกเดี๋ยวผมซื้อต่อ
เนี่ยสมมติตัดของออกเหลือสามแสนห้าใช่ป่ะ
เออ
ซื้อล้อเปล่า
ไม่ถ้ากูขายรถถ้ากูขายรถเปล่ากูต้องขายสี่แสนกว่า
สองหมื่น
กูจะมาขายสามแสนห้าได้ไงล่ะไอ้เหี้ย แล้วกูซื้อมาเพื่ออะไรกูขายของเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ยต่างหน้าตัวที่ผายเลยว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรสุดเลยนะเมื่อกี้ เอามาก็หล่อแบบเออหล่อเลย
รถสวยมากเลย รถสวยมาก
โอ้เซียนไหวเหี้ยแต่เขาไปสองพันยี่สิบกันหมดแล้ว หมายถึงว่าแบบวงการรถแข่งอ่ะ
เออหน้ามันสวยกว่า
ก็ฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะฮะ ใครจะซื้อรีบมาดูคุ้มจริงๆ กูไม่ได้อะไรเลยได้เครื่องออกกำลังกายเครื่องหนึ่งคุยกันให้เห็นชัดๆถูกป่ะ
เออ กูเสียดายด้วย
เออโหเสียดายมากเลยเฮียอยากได้บงอยากได้เบรกคือขี่หล่อรถแม่งอย่างกับป้ายแดง ไอ้เฮียยังไงก็ฝากแชร์หน่อยแล้วกันครับไม่ซื้อไม่เป็นไรฝากแชร์หน่อยกูอยากได้เครื่องออกกำลังกายเดี๋ยวกูจะเลือกตัวแพงๆเลยสักสี่ห้าหมื่น
ไอ้เหี้ยซื้อล้อ
พี่เขาขายเครื่องออกกำลังกายอยู่เออ ก็เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้แกคงมีล้อให้เลือกแหละล้อใหม่อะไรแต่ว่าอาจจะเป็นล้อทั่วไปที่เขาใส่กันตามท้องถนนน่ะ C R E C E ได้หมดแต่ว่าล้อแท้ผมเอามาแล้วแค่นี้ ก็ซื้อกันให้เห็นแสนหนึ่งก็ลดไปแสนหนึ่งก็เห็นเห็นกันอยู่ โอเคฮะก็สำหรับใคร ที่ยังไม่มีรถอยากได้รถแต่แกเน้นว่าตัดสดดีกว่าจบง่าย เอ่อคุณคุณไปยืมถ้าคุณไม่มีเงินสดคุณไปหายืมมา แล้วคุณก็ค่อยเอารถไปจัดไฟแนนซ์ยังไงมันได้อยู่แล้ว ถ้ารถเป็นชื่อตัวเองแล้วจัดไฟแนนซ์อาจจะง่ายถือว่า นั่นแหละแต่ว่าถ้าเรามาจัดไฟแนนซ์อ่ะณเวลาเศรษฐกิจแบบนี้มันยากโดยที่เราจะไปซื้อจากคนอื่นเนี่ยมันยาก
มันจะเข้มหน่อย
อืม นะครับก็ลองดูแล้วก็ใครที่กำลังจะแต่งรถเยอะๆจะปั้นเนี่ยถ้ากูยังไม่ปั้นเชฟกูเอาไปแล้ว ไอ้เหี้ยปั้นมาขนาดนี้หมดเยอะกว่าค่าซื้อรถอีก
ปั้น ปั้นเจ็บหนักอ่ะ
เออปั้นหมดเยอะกว่านี้อีกนะกูบอกเลยเดี๋ยวกูโทรมาขอหลอยเบรกหลอยกระจกแล้วกัน พี่เบรกเท่าไหร่กระจกเท่าไหร่
กระจก
เบาะเท่าไหร่
กระจกซูมใหม่จัดอ่ะ
เอ้ยใหม่จริง
ใหม่จริง
ไอ้เหี้ยใหม่หมดเลย
เบาะเบาะนี่น่าโดนจัดเลยเลยครับโล
อืม เบาะนี่แม่ง
จริง
ตัวตะหมูเลยมั้งแต่ใหม่กว่าแต่ใหม่แบบใหม่กิ๊บเลยอะ
ใช่ ใช่ใหม่กิฟเลย แต่ไม่รู้มีดึงน่องหรือเปล่าที่ ดึงน่องข้างล่าง
เออไม่ได้ดูไม่ได้ดูแต่ใหม่ไอ้เหี้ยเข้าไปแม่งแบบโอ้โห ไอ้เหี้ยนึกว่าออกศูนย์ โอเคฮะก็ฝากด้วยแล้วกัน เผื่อผมจะได้เครื่องออกกำลังกายแล้วผมอาจจะผอมกว่านี้สุขภาพผมจะได้ดีกว่านี้ นะฮะฝากด้วยแล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ล้อนี้ใส่รถผมแล้วจะสวยขนาดไหนอ่ะโอเค
ล้อยังอยู่ไอ้อ้วน
เฮ้ย
นะวิ่งไปแล้วรอ
ไอ้เหี้ยยังไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะฮะที่ให้ ค่าน้ำมันฟรีฮะขอบคุณครับ
โอ้โห